สวัสดีค่ะ นี่บุตรเอื้อนะคะมาประจำชมรมรักษ์ช้างไทยวันนี้ เราไปเจอขอทานคนหนึ่งค่ะ เขามีความสามารถทางด้านดนตรีสูงมากเลย ไปดูกันเลยค่ะ คนนี้นะคะ พี่คะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม ตาความมั่นใจ ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะ ไม่เอาค่ะ
ขอตังค์ขอตังค์
เดี๋ยวเล่นเพลงให้ฟังก่อนเพลงหนึ่งเดี๋ยวละเดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวให้ตังค์
เอา10 บาท10 บาทมีตังค์ไหมอยากฟังเพลง
มีอยากฟังอยากฟัง
เพลงอะไรอ่ะฟังเพลงอะไร
เพลงแรกเลยเพลงแรกเลย
เพลงนี้ได้ไหม
วันนี้วันนี้วันนี้
แต่วันนี้อะฟัง
วันนี้
ไปกีตาร์มา
กีตาร์กีตาร์
ไปฮะ เธอคือมวลพลังผู้กล้าและแกร่ง
เธอร้อนแรงแห่งแสงสว่าง เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์เธอร่าเริงและเบิกบาน
เธอคือแสงแห่ง มันเพียรเรียนเพื่อสร้างหนทางชีวิตเธอสุขสีไม่มีทุกข์จม อยากมีอนาคตสดใสลินลม เธอหวังเพียงเท่านั้นเด้อ มองดูโลกใจ มองดูใจ